ไม่น่าเชื่อ ในป่าในเขานี่ นี่ตัวอะไรเนี่ย
<laughs> ข้าชื่อมอต้อ
ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงสวยที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะ
ข้าก็ไม่เคยเห็นท่านอุ้ย จะให้ข้าเรียกหูดหรือว่าไฟดี
เรียกเขาว่าทินเขาชื่อทิน
ทิน ตัวตัวจำมารีเหรอ
โอ้ย เป็นประเพณีกัน
มอต้อมอต้อ
เอ็งชอบเขาไหม
โอ้โหอย่าถามอย่างนั้นดิโอ้ในป่าในเขา
ไอ้นี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เนี่ยมันชอบหมดแหละ
เออ
ทางของมันน่ะ
เดี๋ยวผมดูแลให้
เอาเอาไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
จับเนื้อต้องตัว
จับเนื้อต้องตัวแล้วมันเป็นเป็นผิดผีเนาะคนบ้านนี้เขาถือกันเองรักจริงใช่ไหมล่ะ
รักจริงรักจริง
งั้นก็ทำพิธีเลยเดี๋ยวมันผิดทงผิดผีก้มหัวลงก้มหัวลงเออ
โอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
อะไร เป็นเทรนใหม่เกาหลีลูก
โอ้เทนเกาหลี มีผมครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ
ไอ้พุทธเอ็งถืออันนี้ไว้ข้าท่องคาถาแล้วถ้าได้ยินเสียงคำว่าเปี้ยปานี่เป็นหนึ่งที
ครับ ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
อืม ไว้ติงเลงไว้ช้างตัวเหลียไว้ช้างตัวยาขวนยางเปี้ย ไอ้บ้าฟังเนี่ย
โอ้ผมไม่รู้ครับ
ไม่ได้ฟังเลย
อาจารย์
ภาษา
เออ
ภาษาทิเบตมีคำว่าเออด้วย
ไว้ที่ลาที่ผงสังเจ้าไว้ตังลุยเหลียไว้เกียเนียงเฮียเปีย
ร้องไปคิดไปเนาะ
เฮ้ยเอ็งกินมาคำดิไอ้บ้าคาถาเนี่ย
เอาดีๆนะท่านพ่อเอา
เตรียม
ไปให้
ดีๆ
ทีละอย่างอ่ะ
ไว้ที่ป่าจังตัวเสียงเลียไว้เสียงเฮียลัวเตียยงเฮียหัวเพียงชุงเฮียควงเฮียต้องใจเสียงอวดตั้งไว้จึงเปีย 嗯，我也生活东路，为生活中也行家。在那里，เสียจึงเปีย เฮ้ยนี่มาคำสิ
บอลบอล
มึงจะคำทำไมเหรอ
บอล
ก็รอคำว่าเปี้ยแล้วก็เปี้ยเลย
เดี๋ยว
คาถาท่านมันเลยมีตึงๆด้วยเนี่ย
เออ บทสวดแล้วมีตึงป้อตึงเปี้ยด้วยอ่ะ เอา
ไว้ลงโหลหงสู้สั่งผู้ดูป้าบูป้าเจ้า
นั่นน่ะมีแล้วนะ มีพระบูพระเก่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีบาง
ไว้เขาใส่เสียงเนี้ยไว้เสียงเสียไว้ใจถึงเปีย
โอ้โห
ไว้สังสวยลิงเคียเหียเสียงสีหวงเหียถึงเปีย
มึงก็มาทีละเม็ดก็ได้
อันนี้จบนี่จบแล้ว
ไม่ดังไม่ดังยังไม่ดังไม่ดังอีกอีกสองอีกสอง โมโนจีเสียงผูมัมผูรูทู
บทสวดเล่มมีคำว่าผูรู
โบโบบนเสียงพีบอยเสียงโคนน้อยเหี่ยหงเสีย เฮียเฮียตึงพีรอสองเสียจีหัวเกียตึงโบโจโจ
โอ้ไอ้แท่งไอ้ชั่ว
เพลงนี้เขา
นี่ก่อนจบมาในกูไม่ตายก่อนเนี่ย
อ่ะถือไว้
นี่เสร็จพิธียังอาจารย์
ไกลแล้วแล้ว
ดี นี่แอปเปิลอีกเสร็จแล้ว
โอ้เหรอ
นะมานี่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนะรอนั่นก่อน สวยและเสียควา ควายเสียจริงด้วยเสียสุเสีย ควายเลี้ยงสองเลี้ยงโลโอ้เสียงสวยควายขายกินเสีย กินเสียกินเลยกินเลย กินเสียงกินเสียงกินเลย
อ๋ออ๋อ โห
ไม่กินในบ้าเฮ้ย
ใครจะไปรู้ว่าจะกินเชี่ยนี่ก็คือให้กิน
อ้าววันนี้คนละแก้ว
บทสวดบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้
อืม
อ้าวคนละแก้ว
บอลองส่งวงผู้บำปลาลูตู้เปิดดุมเสีย ดื่มฟงสั่งลุงแก
ดื่มดื่มมีดื่มแล้ว
ฝันแชมเปียดื่มเลยดื่มเลยเออ
ให้ดื่มเลย
โหบอบอกเสียงปูปูลูกกูอูอูปูโต อูปูลูกโคปูลูโตโนโตโต
เฮ้ยไม่
เรียบร้อย
เอาวิธีได้
ไป ไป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 